พี่รู้สึกว่าคนพิการถ้าควรปรับตัวในระดับหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคนในสังคมก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันคือหมายความว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันทุกคนเนาะจะให้เราไปปรับตัวเข้ากับคนปกติมันก็ดูยังไงหรือว่าให้คนปกติมาปรับตัวเข้ากับเรามันก็ยังไงพี่รู้ว่าทุกคนควรเบนเข้าหากันเพื่อทุกคนเท่ากัน พี่รู้สึกว่ามันเปิดรับมากกว่าเมื่อก่อนแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเปิดรับเนาะพี่รู้สึกว่าพี่โชคดีที่พี่อยู่ในสังคมที่เขาโอบอุ้มและยอมรับในตัวพี่แต่พี่เชื่อว่ามีอีกหลายสังคมมากๆที่เขาก็ยังกีดกันคนที่มีความผิดปกติทางด้านร่างกายอยู่พี่รู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำกันค่อนข้างสูงพี่รู้สึกว่าคนพิการถ้าควรปรับตัวในระดับหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคนในสังคมก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันคือหมายความว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันทุกคนเนาะจะให้เราไปปรับตัวเข้ากับคนปกติมันก็ดูยังไงหรือว่าให้คนปกติมาปรับตัวเข้ากับเรา มันก็ยังไงพี่รู้ว่าทุกคนควรเบนเข้าหากันเพื่อทุกคนเท่ากันถามว่าเปิดรับไหมเปิดรับแต่ไม่เปิดรับเท่าที่ควร พี่เชื่อว่าสิ่งแวดล้อมในสังคมเนี่ยสำคัญมากๆกับคนพิการเนาะพี่เชื่อว่าคนพิการเติบโตมาในสังคมแบบไหนเขาจะคนแบบนั้นอย่างพี่โชคดีมากที่แบบเจอสังคมที่แบบ support พี่ที่จะ support คนอื่นต่อแต่บางคนที่เขาเจอสังคมแบบบูลลี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบกดดันและเก็บกดค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าแรกๆมันก็มีความไม่เข้าใจกันด้วยว่าเป็นคนพิการเนาะอย่างที่บอกเขาจะดูแล้วว่าเราทำไม่ได้หรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้เว้ยเราต้องใช้ความจริงใจใช้ความพยายามแสดงว่าเราทำได้แน่ๆแรกๆมันยากมากแบบพี่ต้องปรับตัวพอสมควรเลยแหละแต่พี่โชคดีพี่เจอกลุ่มคนที่เขายอมรับแล้วก็ให้โอกาสพี่ในการทำงานทุกวันนี้พี่ทำงานเหมือนคนปกติทั่วไป 100% แถมครั้งหนักก็ด้วย สิ่งสำคัญคือหนึ่งเข้าใจเขาว่าเขาเป็นยังไงเขามีอุปสรรคอะไรบ้างสองคือคอยสังเกตเขาว่าเขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แบบว่าเข้าไปช่วยเหลือนะต้องสังเกตว่าเขาอะต้องการหรือไม่ต้องการสามคือคอย support เขาอย่างพี่อะทำได้ทุกอย่างเลยแต่มันอาจจะไม่ 100% เพื่อนก็จะมองแล้วว่าอันนี้ทำไม่ได้เข้ามาแล้วเราสังเกตก่อนเขาทำอะไรอยู่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าถ้าเขาต้องการเข้าไปเลยถ้าเขาไม่ต้องการอย่าเข้าไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาอะทำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าคนพิการทุกคนเลยมีความสามารถเนอะแต่ข้อจำกัดมันคือสังคมอะจำกัดเขาเองเว้ยอย่างอาชีพทุกอาชีพที่คนพิการทำได้สังคมมันทำไม่ได้คนพิการทุกคนมีศักยภาพมากๆพี่เชื่อว่าคนพิการทุกคนอะทำได้ทุกอย่างเพียงแค่คุณอะให้โอกาสเขาเว้ยพี่ให้สังคมเปิดโอกาสให้คนพิการแล้วก็ให้เขาได้ทำจริงๆพี่ว่าเขาทำได้